ความเคลื่อนไหวของกลุ่มชาวนานะคะก็มีข่าวว่าจะมีชาวนาไปรวมตัวกันเพื่อกดดันเรื่องราคาข้าวค่ะวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็พูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะบอกว่ากรณีที่นายกพูดเมื่อวานนี้นะคะว่าที่ราคาข้าวตกต่ำเนี่ยน่าจะมีนักการเมืองท้องถิ่นไปจับมือกับโรงสีแล้วก็กดให้ราคาข้าวตกต่ำลงค่ะจะส่งให้คสช.ผู้ว่าราชการจังหวัดและตำรวจเข้าไปตรวจสอบเพราะว่าขณะนี้มีรายงานว่าจะมีชาวนาออกมาเคลื่อนไหวกดดันเรื่องราคาข้าวด้วยนะคะแต่ว่าความเคลื่อนไหวยังไม่ชัดเจนค่ะก็ยืนยันว่าชาวนาจะมารวมตัวกันในเวลานี้ไม่ได้อยู่แล้วครม.ได้อนุมัติมาตรการช่วยเหลือราคาข้าวไปแล้วจะไปเคลื่อนไหวอะไรกันอีกนี่คือมุมมองของฝั่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะขณะที่ทางฝั่งของกองทัพบกนะคะผู้บัญชาการทหารบกพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ในฐานะที่เป็นเลขาธิการสำนักงานคสช.ก็บอกว่าเบื้องต้นสั่งการไปที่กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยหรือว่ากกรรส.หลังจากได้รับข้อมูลถึงปัญหาราคาข้าวเปลือกตกต่ำในช่วงนี้ก็ให้ทุกหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบดูข้อเท็จจริงค่ะรวมถึงยังได้ระบุถึงเจ้าของโรงสีข้าวที่คิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตนด้วยหรือว่ามีประโยชน์แอบแฝงอื่นๆอีกก็จะให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจนะคะกับโรงสีเพราะว่าขณะนี้ชาวนาก็เดือดร้อนอย่างหนักแต่ว่าโรงสีข้าวซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์อยู่จากการทำธุรกิจมานานถ้าหากมีความเสียสละได้ในช่วงนี้ก็อยากให้เสียสละค่ะ
คือในเรื่องข้าวเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ผมสั่งการเมื่อวานนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่มีข้อมูลข่าวสารเข้ามา ผมเองก็พยายามที่จะให้หน่วยทุกหน่วยของกองกำลังรสเนี่ยเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าจริงหรือไม่อย่างไรแล้วก็รายงานเข้ามา อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง อันไหนที่ผู้ประกอบการโดยเฉพาะโรงสีที่ยัง มองเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัว หรือมีเงื่อนไขอื่นๆแอบแฝงก็ไปทำความเข้าใจก็ขอร้องกันนะครับ ในยามที่พี่น้องชาวนาเดือดร้อนเนี่ย โรงสีเองก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่ได้ประโยชน์จากการทำธุรกิจมานาน ส่วนใดที่เสียสละได้ก็อยากให้ช่วยกันเสียสละนะครับ
ส่วนความช่วยเหลือของกองทัพนะคะขณะนี้ก็จะช่วยรับซื้อข้าวสารจากสหกรณ์การเกษตรมาประกอบเลี้ยงกำลังพลไปก่อนค่ะก็ต้องหารือว่าจะรับซื้อได้จำนวนมากน้อยแค่ไหนนอกจากนี้นะคะจะส่งกำลังพลค่ะลงไปช่วยชาวนาเกี่ยวข้าวด้วยเพื่อช่วยประหยัดเรื่องของต้นทุนการผลิตเพราะว่าในช่วงการเก็บเกี่ยวอาจจะต้องมีการไปจ้างแรงงานมาเพิ่มเติมส่วนกลุ่มชาวนาที่ไม่สามารถจ่ายค่าแรงในการเกี่ยวข้าวได้นะคะทางกองทัพบกบอกว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ชาวนามีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ